ก็สวัสดีครับวันนี้ สวัสดียามเย็นๆครับ อยู่หน้านะครับ มีน้ำแล้ว นี่น้ำเยอะแยะเลย ก็วันนี้นะครับจะมาอัปเดตแตงโมครับกับฟักทองโอ้โห สวยแล้วครับสวยแล้วหลังจากที่ ก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับนี่ สวยนะครับ อันนี้เป็นฟักทองนะครับ ฟักทอง ต้นเล็กอันนี้ เกิดหลังเกิดช้า อันนี้ต้นใหญ่นะครับสวย นี่ครับ โอ้ต้นสวยมากนะครับนี่ อันนี้เป็นฟักทองนะครับ แล้วฝั่งนู้นเป็นข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็คือแตงโมครับนี่ <laughs> แตงโม จะได้ใกล้จะได้กินแล้วครับนี่ ก็ อัปเดตกันหน่อยครับก็หลังจากไม่ได้อัปเดตมานานนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไป2รอบแล้วครับนี่ไอ้รอบ2เนี่ยเพิ่งมาใส่เมื่อวานนะครับเมื่อวาน ก็ไม่เคยปลูกหรอกครับก็ เพิ่งลองดูปีนี้นะครับนี่แตงโม ก็ เพิ่งจะลองดูครับ ข้าวโพดอู้ปลาเยอะแล้วนี่ ปลามันอะไรนะปลา คอมเมนต์เขาเรียกว่าไตปลีกครับไตปลีก เราก็ว่าปลาบ่อนปลาบ่อน แต่ภาษาไทยก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นแตงโมนะครับแตงโม อู้ปลาเยอะนะนี่หน้าผมนี่ ดูอะ น้ำมันเยอะครับ ปลาไข่ไปเมื่อกี้เยอะเยอะมาก ดู ข้าวยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับยังไม่ใส่ปุ๋ยอีก เดี๋ยวค่อยมาใส่ครับรอบ2ครับ ก็ แตงโมใกล้จะได้กินแล้วครับ เดี๋ยว มันออกนู่นออกผลเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีก ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับ ก็รอดูตอนต่อไป นี่ก็ แมงมันกินนะครับเดี๋ยวก็มาฉีดยาอีก เกิดกำลังสวยเลยครับ ช่วงนี้กำลังสวย เพิ่งแต่ อัดปุ๋ยไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานอัดปุ๋ยไปอีกแล้วก็พูนดินขึ้น นี่เห็นไหมพูนดินขึ้น ก็ลองทำดูครับก็ไม่เคยทำเพิ่งจะปลูกปีนี้นะครับลองดูปีแรก พ่ออยากลองครับ ส่วนอันนี้ก็ข้าวโพดนะครับข้าวโพด ก็ใส่ปุ๋ยเมื่อวานก่อนนะครับข้าวโพด สวยเหมือนกันนะข้าวโพด ดูอะ ก็ได้นะข้าวโพด แตงโมก็สวยครับ ข้าวก็สวยครับหนุ่ม ฟ้ามืดแล้วจะมันไม่ฝนอีกเนาะ ดูทางนู้นก็ยังไม่มืดนะครับทางนู้น ฝั่งนี้ก็มืดแล้วนะครับนี่ มืดแล้ว ก็ แตงโม แตงโมแตงโม ก็เดี๋ยวผมอาจจะใส่เบ็ดนาผมไม่เลยนี่ปลาเยอะครับปลาเยอะใส่ลองดูจัก10หลัง ก็เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดู ให้ผมใส่ก่อน ช่วงนี้ใส่ไม่ได้ พ่อบ่นครับพ่อบ่น <laughs> พ่อหวงปลาครับปลาคือปลาปล่อยไว้นะครับปลา ก็คือปลาปล่อยไว้ปลานิล ปีที่แล้วสูบนะครับสูบก็ ปลานิลเยอะมากครับแต่มันก็ใหญ่นะครับขนาดเนี้ยฝ่ามือนี่แหละปลานิล ก็ ใหญ่นะครับปลานิลแล้วก็ พ่อผมจับขึ้นหมดเลย คือไม่ได้จับแค่ปลาดุกครับปลาดุกไม่ได้จับปลาดุกปล่อยไปเลย จับแต่ปลานิล จับแต่ปลานิล แล้วก็ ปลาช่อนนะครับจับ ส่วนไอ้ ที่ว่ามันมีลูกปลานิลนะครับพ่อผมเอาปลานิลปล่อยไว้คู่หนึ่งครับปล่อยตัวใหญ่ไว้คู่หนึ่ง ขนาดนี้แหละปล่อยไว้คู่หนึ่ง ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียพ่อผมปล่อยไว้ ก็ปล่อยไว้นี่มันนี่ลูกครับลูกน่าจะเยอะนะครับเดี๋ยวผมใส่เบ็ดก่อนน่าจะได้ปลานิลเลย ไม่ได้ปลานิลก็ปลาดุก สวยนะครับนี่โอ้สะออน สะออนบักเอียงฟักทอง งามแห้งครับฟักทอง นี่ สวยจริงๆครับฟักทองนี่ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆเลย ก็เพิ่งจะปลูกเนาะ ก็ต้องอัปเดตไปเรื่อยๆ มือใหม่หัดปลูกครับ ถ้าได้กินก็โอเคนะครับถ้าไม่ได้กินก็ แล้วกัน <laughs> แล้วกันโหลดครับถ้าว่าได้กิน นี่อันนี้ ฟักทองครับฟักทอง เนี่ยน้ำเมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อคืนฝนมันตก ฟักนี่ฟักทอง ข้าวโพดฟักทองฝั่งนู้นข้าวนะครับข้าว <laughs> ตายหมดแล้วมันเพิ่งเกิดก็ที่จริงก็ในสวนเนี่ยผมปั่นข้าวทั้งหมดเลยนะครับก็แค่ ปั่นข้าวเอาไว้ให้ควายกินทีนี้มันไม่เกิด เกิดมามันก็ตายเกิดมามันก็ตายก็เลย พอมันตายก็เลยนั่นแหละ ไถใหม่ ดู ข้าวเขียวๆเลย ก็มีหญ้านะครับหญ้า ดาวกระจายนะครับหญ้าดาวกระจาย อะไรกันเนี่ยใช่มาแล้ว เนี่ยข้าวมีน้ำก็จะประมาณนี้ครับมันจะสวย แต่ถ้าข้าวไม่มีน้ำก็วาย ตายหมด นี่ดาวหญ้าดาวกระจายนะครับ ข้าวนี่ตัดนะครับตัดออกไปให้ควายกินครับรอบหนึ่ง รอบแรกเกิดมามันไม่สวยครับมันตาย อู้เสียงปลาวิ่งนะครับนะ ปลาเยอะนะครับนี่ เยอะจริงๆนะ นี่ ดูอะ น้ำมันน่าใส่เบ็ดจริงๆเลยเนี่ย น้ำกำลังเยอะแยะเลย ใส่เบ็ดนี่สุดยอด โอ้ น้ำมันไหลตรงนี้เอง ปลาขึ้นไปหมดแล้ววะนี่ ปลาวิ่งครับปลาวิ่งเมื่อกี้ โอ้ ก็โอ้โห สุดยอด ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องแจ่มแก๊สซิ่งนะครับ ก็ บางคลิปก็มีสาระ บางคลิปก็ไม่มีสาระก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ